วันนี้มาเจอน้องๆ FC ที่สยามพารากอนค่ะ น่ารักกันมากๆเลยน้องมดเดินผ่านมานะคะ
น้อง
เจอน้องๆกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยค่ะ
แต่ค่ะ
ก่อนที่จะไปเจอน้องๆนะคะน้องมดก็มาร่วมกิจกรรมที่ EVEANDBOY ด้วยค่ะ มา EVEANDBOY ทั้งทีนะคะน้องมดก็ต้องมาช้อปปิ้งสักหน่อยอยากได้ลิปอยากได้blush
ค่ะ หน่อย
on นะคะมุ่งตรงมาที่
นะคะ
4U2 เลยนะคะ พี่ๆก็คือแนะนำดีมากๆ
จริงมาก
ไม่ต้องแต่งหน้ามาก็ได้นะคะ มาแต่งตรงนี้ได้เลย พี่ๆแนะนำตัวไหนนะคะน้องมดก็จัดมาหมดเลยค่ะ
ค่ะ
และนึกขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
เคราตินนมแพะที่น้องมดใช้อยู่เป็นประจำนะคะ หมดพอดีเลยค่ะ ก็เลยแวะซื้อกันสักหน่อยเวลาไปจ่ายเงินกันแล้ว
ได้
แล้ววันนี้ที่น้องมดมานะคะน้องมดก็มาบูธของน้ำหอมพรมายาพี่จิ๊บมาออกบูธนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำหอมพรมายานะคะ มีวางขายที่EVEANDBOY และน้องมดก็เจอคุณปาล์มสไปซี่ด้วยนะคะ
แล้ว
เอาของมาฝากน่ารักมากๆขอบคุณมากเลยนะหลังจากนั้นนะคะพี่จิ๊บก็พาไปหาอะไรกินอิ่มอร่อยมากๆค่ะ
นะคะ ค่ะ
ขอบคุณพี่จิ๊บกับพี่นัทมากๆเลยนะคะทีไรนะคะ
เจอกัน
ก็พาไปกินแต่ของอร่อยๆตลอดเลยระหว่างกินอยู่นะคะพี่จิ๊บบอกว่าอยากกินชาตามือน้องมดเองก็เป็นคนชอบกินชาอยู่แล้วนะคะ
ระหว่าง ค่ะ
เราก็เลยเดินตามหาชากันเลยระหว่างทางนะคะน้องมดก็เจอน้องๆนะคะ
ระหว่าง
น่ารักมากๆเลยค่ะน่าจะมาเที่ยวกันค่ะเป็น
ค่ะ
FC น้องมดนะคะ ดีใจกันสุดๆถ้าจำไม่ผิดน้องๆ
ถ้าเลย
น่าจะมาจากนครศรีธรรมราชกันนะคะใครอยู่ในคลิปบ้างนะคะ
เนี่ย
มารายงานตัวกันได้เลยก็เดินหาเจอแล้วค่ะชาตามือนะคะรสชาติอร่อยมากและน้องมดอยากจะบอกว่า
ตอนนี้ค่ะ มาก
FC น้องมดนะคะน่ารักกันทุกคนเลยก็มีนัดพี่น้ำโมกับน้องกาฟิลด้วยนะหลังเดินเล่นสยามเสร็จนะคะ
วันนี้ นะคะ
เราก็แวะหาอะไรกินกันสักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นมื้อดึกของพวกเราเลย
ค่ะ
เป็นร้านอาหารไทยนะคะ
ค่ะ
ชื่อร้านว่าโกโก้ค่ะรสชาติอร่อยมากเรากินกันหมดเกลี้ยงเลยก็หนักหน่วงมาทั้งวันเลยนะคะ
วันนี้นะคะ
อิ่มเสร็จก็ได้เวลาออกเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ